มากมายโลกนี้มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจเส้นทางชีวิตที่แสนไกลอาจโหดร้ายจนบางทีเราไม่พบไม่เห็นใคร
แต่อยากบอกให้เธอรู้ เหน็ดเหนื่อยหนักเพียงไหน ขอเธอมั่นใจ ในทุกนาที
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ
หลายสิ่งโลกนี้มีหลายอย่างที่จะทำให้ใจเราเกิดสับสนและหลงทางแค่หัน มาตรงนี้ตรงข้างข้างจะมีมือคอยประคองให้เธอเดินตรงเส้นทาง
และหากว่าเธอหกล้ม จมอยู่กับความอ้างว้างขอจงมั่นใจ ในทุกนาที ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอเพราะว่าเรา ไม่อาจอยู่ ตามลำพังจึงมีเพื่อนเธออย่างฉัน จึงมีเพื่อนฉันอย่างเธอ
ไอ้ต้น
ฮะ
เที่ยงแล้วนั่งทำอะไรตรงนี้ไม่กินข้าวไง
ยังไม่หิวอ่ะ แล้วแกอะมาเรียนซะเที่ยงเลย มันไม่มาพรุ่งนี้ซะเลยล่ะ
เออหน้ามาช้าดีว่าไม่มาว่าแต่แกมานั่งทำอะไรตรงนี้ดูอย่าบอกนะว่ามารอข้าน่ะ
คิดไปเลย ข้าไม่ได้มารอเองข้ามารอนับดาวนัดไว้ว่าจะไปดูหนัง
พี่ต้น นานา อะไรนั่นมันพี่ต้นกับยายนับดาวนี่
ไหน
เนี่ย
ทำไมพี่ต้นถึงได้ตาต่ำเอายายนับดาวเป็นแฟนได้นะหน้าตาก็เป็นบ้านธรรมดาธรรมดา
ใช่สู้เธอก็ไม่ได้สวยกว่ารวยกว่าตั้งเยอะ
แน่นอน
ผู้ชายสมัยนี้ตาต่ำเนาะเสียลม
คอยดูนะฉันต้องแย่งพี่ต้นมาเป็นของฉัน
ดาวจ๋า
แต่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
เร็วๆนะ
สวัสดีเพื่อนนับดาว
นานาโรส
ว่าแต่ทำอะไรอยู่หรอแลดูขยันจังเลยเนอะ
ใช่ ขยันแบบนี้นี่เองไม่น่าล่ะพี่ต้นถึงได้รักเธอ เอ๊ะ ไม่ใช่รักสิ ต้นก็แค่หลงเนอะโรส
ใช่จำไว้นะนับดาวเขาก็แค่หลงเขาไม่ได้รัก
ทำไมพวกเธอสองคนพูดแบบนี้กันล่ะพี่ต้นเขารักฉัน เราสองคนรักกันต่างหาก
โถโถโถเด็กน้อยเธอเอาอะไรมาพูดว่าพี่ต้นเขารักเธอ
พวกเธออิจฉาฉันใช่ไหม วันๆพวกเธอทำอะไรเป็นบ้าง เดินแต่งหน้าสวยอยู่ทั้งวัน สมองน่ะคิดอะไรดีๆเป็นบ้างไหม
นี่นับดาว รู้สึกว่าถ้าฉันไม่ได้สั่งสอนเธอวันนี้นะ เธอคงไม่รู้สำนึกสินะโรสจับมัน
ได้เลยฉันชอบ
อย่านะ อย่า อย่า นี่พวกเธอจะทำอะไรฉัน
ฉันก็จะสั่งสอนเธอให้ปากดีเหมือนเธอยังไงล่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โอ้ยหน้าสวยนี่อะไรเนี่ย
พวกเธอสองคนทำอะไรเพื่อนฉัน
เธอเห็นฉันทำอะไรล่ะเล่นขายของมั้ง
ฉันก็แค่ทักทายนับดาวน่ะ
ทักทายเหรอ ฉันเห็นเธอตบยายดาว
เธอเอาอะไรมาพูดว่าฉันตกตาเธอก็ตีมองจะไม่เห็นอยู่แล้ว
ฉันไม่ได้ตาตีฉันใส่บิ๊กอาย
เอ๊ะว่าแต่ผู้หญิงสองคนสนิทกันเกินเหตุเนี่ยเขาจะเรียกว่าอะไรนะ
เลสเบี้ยนเหรอ
พวกเธออ่ะหยุดพูดสักทีได้ไหมเสียงพวกเธอว่าฉันได้ยินเนี่ยฉันอยากจะเข้าห้องน้ำอีกสักรอบนึงอ๋อ แล้วพวกเธอสองคนเนี่ยสงสัยเลี้ยงหมาไว้ที่ปากเยอะใช่ไหม อ๋อไม่หมดอีกอย่างหนึ่งนะวิธีทักทายเพื่อนของเธอสองคนเนี่ยเป็นของคนชั้นต่ำเลยสิ ใช่ไหม
เธอไอ้นับดาวคอยดูนะฉันต้องแย่งพี่ต้นมาจากฉันให้ได้ไปกันเถอะโรส
ไปเลยชิว เป็นไงบ้างดาวพวกนั้นมาหาเรื่องอะไรเธอ
ไม่มีอะไรหรอกโร ว่าแต่ทำไมเข้าห้องน้ำไปจ๊ะ
ง่ายๆเลยนะดาวมันไม่ออกอ่ะตัวปาก
เก็บของกลับบ้านกันเถอะ
พี่ต้นคะเย็นนี้ว่างไหมคะไปดูหนังกันไหม
เออคือเย็นนี้พี่มีนัดกับนับดาวอะครับ
ว่าเอะอะอะไรก็มีแต่นับดาวนับดาวไม่เห็นแบ่งเวลามาให้นานาบ้างเลย
เออ อ้าวก็พี่กับนับดาวเป็นแฟนกันนี่ครับ
ว่างั้นไม่เป็นไรค่ะเอาไว้วันหลังก็ได้
เห็นโมโนบอกว่าอยากเจอพี่มีอะไรหรือเปล่า
พี่ต้นคะ พี่ต้นมีอะไรปิดบังดาวอยู่หรือเปล่า
อะไรเหรอไม่มีนี่
วันก่อน ดาวเห็นพี่อยู่กับนานา2 ต่อ 2
ก็ไม่มีอะไรนี่ นานาแค่ชวนพี่ไปดูหนังแต่พี่ก็ปฏิเสธเขาไปแล้วนะ
ปฏิเสธอะไรกันคะ ดาวเห็นนะคะว่าพี่ทำอะไรนานา
โธ่ดาวอย่าคิดมากสิไม่มีอะไรจริงๆ
ที่พี่ต้นมาคบกับดาว พี่ต้นไม่ได้รักดาวจริงๆใช่ไหมคะ ดาวก็แค่เด็กผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งที่ไม่เหมือนนานาที่เหมาะสมกับพี่มากกว่า
ดาว
ดาวว่าเราเลิกกันเถอะค่ะพี่ต้น
ดาว มันไม่มีอะไรจริงๆนะ ฟังพี่ก่อนสิ
ดาวเปิดประตูหน่อย ดาวนี่โมเองนะเปิดประตูหน่อย ดาว ดาว
โมโน
ดาว แกเป็นอะไรอ่ะ
ฉันเลิกกับพี่ต้นแล้วโมโน
ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
นานาฉันได้ข่าวว่าพี่ต้นกับนางนับดาวมันเลิกกันแล้วนะ
จริงเหรอในที่สุดสองคนนั้นน่ะก็ไปกันไม่รอด
แกจะทำไงต่ออ่ะ อ้าวพี่ปอนมาทำอะไร
นานา มากับพี่หน่อย เราไปเรื่องต้องคุยกัน
นี่มันอะไรกันเหรอพี่ปอนปล่อยนานๆนะมันเจ็บ
เฮ้ยนานาไปไหน
ช่วยฉันด้วย พี่ปอนปล่อยนานๆนะมันเจ็บนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
นี่เธอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ เธอไม่ใช่เหรอที่เป็นสาเหตุให้ต้นกับนับดาวเขาต้องเลิกกันนะ
ถ้าใช่แล้วจะทำไมมันเป็นเรื่องของนานา
นานาถามจริง เธอรักไอ้ต้นจริงหรือเปล่า หรือแค่อยากจะแย่งไอ้ต้นมาจากนับดาว
รักไม่รักมันสำคัญด้วยหรือไง
สำคัญดิ เธอรู้ไหมว่าสองคนนั้นเขารักกันมากขนาดไหน การที่เธอมาทำลายความรักของสองคนนั้นน่ะมันทำให้เธอดูแย่ดูเป็นผู้หญิงน่ารังเกียจ เธอเป็นผู้หญิงไม่มีหัวใจ ไม่สนใจว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกยังไง การกระทำของเธอมันทำให้ฉันผิดหวังมากนานา
ผิดหวัง พี่ปอนผิดหวังอะไร แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับพี่ปอน
ทำไมจะไม่เกี่ยวเพราะพี่ชอบเธอได้ยินไหมพี่ชอบเธอนานา นานา
นานา เธอเป็นอะไรไปอ่ะสองสามวันนี้เธอดูเหม่อลอยเป็นพิเศษเลยนะ
โรสแกว่าฉันทำเกินไปปะวะที่ทำให้สองคนเขาโทษกันอะ
นานา แกลองถามใจตัวเองนะว่าแกชอบพี่ต้นจริงหรือเปล่า ถ้าแกไม่ได้ชอบพี่ต้นจริง แกก็แค่ไปขอโทษนับดาวกับพี่ต้นซะ แค่นี้ก็ไม่เห็นยากเลย นับดาวเป็นคนใจดี แกอย่าคิดมากเลยนะ
โมโน เย็นนี้ไปกินข้าวที่ไหนกันดี
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านเดิมแล้วกัน
เราซื้อกระป๋องใบไก่มาด้วยแหละ
หรอยี่ห้ออะไรอ่ะ
กุจี
ว้ายชื่อกับแมลงตามท้องทุ่งนา สูงฉันก็ไม่ได้
อะไรหรอ
หลุยเปตองอ่ะ
เธอจะไปเล่นกีฬาหรอ
บ้า หลุยเปตองยี่ห้อดัง อะไร
นับดาว
นี่หยุดเลย พวกเธอสองคนจะมาหาเรื่องอะไรเพื่อนฉันอีก
หยุดเลยนะยีหน้าหมวย เพื่อนฉันก็เป็นคนดีนะอย่ามองเพื่อนฉันในแง่ร้ายนะสิ
ถ้ามีอะไรไม่ทราบยะ
ฉันจะมาขอโทษเธอน่ะ
รู้เรื่องอะไรหรอ
เรื่องที่ฉันทำให้เธอกับพี่ต้นเข้าใจผิดกันน่ะ ความจริงแล้วมันเป็นแผนการของฉันเอง ฉันเป็นคนสร้างเรื่องทุกอย่างเองแหละ
ถ้าเราสำนึกผิดก็ดีแล้วแหละ เรายกโทษให้เธอ
งั้น เรามาเป็นเพื่อนกันนะ
โอเค
นานา
มีอะไรเหรอพี่ปอน
คือ เรื่องที่พี่บอกนานาวันนั้นน่ะพี่พูดจริงนะ
เรื่องอะไร เรื่องที่พี่ปอนต่อว่านานาน่ะเหรอ นานาสำนึกผิดแล้วไปขอโทษนับดาวแล้ว พี่ปอนจะว่าอะไรนานาอีกล่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรล่ะ
ก็เรื่องที่พี่บอก บอก
บอกอะไร
เรื่องที่พี่บอกชอบเธอไงล่ะ คบกับพี่นะนานา
งั้นพี่ปอนลองนับ1 ถึง 5สิ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ครบแล้วใช่ปะ
แล้ว
ครบแล้วห้ามเลิกนะ
ต้องทำยังไงเธอจึงจะยอมหายโกรธ ต้องทำยังไงเธอจึงจะยกโทษให้ฉัน อย่าทรมานโดยการไม่มองหน้ากัน นึกว่าสงสาร คนรักกัน ฉันขอโทษ ดาว พี่ไม่รู้จะทำยังไงให้ดาวยกโทษให้พี่นะ แต่ที่ผ่านมาพี่ไม่เคยมองใครเลย พี่มีแค่ดาวคนเดียวนะ ดาว ขอโอกาสให้พี่อีกสักครั้งจะได้ไหม ให้พี่ได้ปกป้องดูแลเอาใจใส่อีกสักครั้งนะดาว
ต้น พี่ต้นไม่เคยทำผิดอะไร และดาวเอง ก็ไม่มีใครบอกเลิกพี่ต้น
ดาว พี่ไม่คิดเลยนะว่าเราสองคนจะต้องเลิกกัน ในเมื่อพี่รักดาวตลอดมา และพี่จะรักดาวตลอดไป
พี่ต้น ดาวก็รักพี่ต้นเหมือนกันนะคะ
ตกลงดาวหายโกรธพี่แล้วสินะ หยุดร้องไห้ได้แล้วยายขี้แง
โมโนโรส
ขอโทษที่มาขัดจังหวะนะ
ฉาจังเลยหวานกันจังเลยนะคู่นี้
นั่นดิไม่ใช่เป็นคู่นี้หรอกนะ
อิจฉาอยากมีบ้างจัง
อ้าวไอ้ปอน อย่าบอกนะว่าแกสองคน
เราตกลงคบกันแล้วครับเพื่อนต้น ฉันก็อยากมีคู่บ้างนะเว้ย
เป็นไงบ้างนานา
เราสองคนกำลังคุยอยู่น่ะดาว
โม ฉันเห็นพวกนี้แล้วฉันอยากมีคู่บ้างจังเลยอ่ะอิจฉามันน่ะ ทำไมแกมองหน้าฉันอย่างนี้อะโม
ฉันกำลังคิดว่า หรือเราจะกินกันเองดี
ไอโมไอบ้าฉันไม่ใช่เลสเบี้ยน
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจอ อะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเพื่อรักเธอ
อ๋อ
เดี๋ยว ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ
ไม่มีอะไรมี
คน
ดูหนัง
มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจ เส้นทางชีวิตที่แสนไกลอาจโหดร้ายจนบางทีเราไม่พบไม่เห็นใคร
อุจี อุจีชื่อเหมือนแมลงสาบเลยของฉันเหรอหลุย
นับดาวโอ้ย
ไม่รู้ เขายังไม่ได้ทุบกระเป๋าเลย
ขอโทษเรื่องอะไรหรอ
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืน
เรื่องอะไรคะ อย่านะ
แสนนานแค่ไหน
เอาเล่นมุกกัน
ฉันก็อยากมีเพื่อนบ้างนะเว้ยไอ้
กู
<laughs>